กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อก็บ่ตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆเนาะ ตอนนี้ก็มาเอาหมากแงวพี่น้องเอ้ยกับท่าแม่ผู้ ท่าแม่กำลังเก็บหมากแงวพี่น้อง หมากแงวอยู่ป่าอยู่ดงกันเลยพี่น้อง ทางหลังเขานี่เป็นป่าเป็นดงพี่น้องเอ้ย ผู้ หมากแงวก็หลายๆเนาะ
สบายดีพี่น้องบักแง้วกะหลายพี่น้องเอ้ย
น้องสันติกำลังถางเอาพี่น้อง บักลงมาเอา ว่ามันสูงเนาะ มันสูงแต่ว่ากกมันน้อยพี่น้องครับก็เลย
แม่น
อันน่ะตัดเอา อัน หมากมันลงมาพี่น้องสุกเอ็มๆพอดีพอดีเนาะ
แม่น
ถ้าแม่กำลังเก็บพี่น้อง โอ้ โถหมากมันก็หลายหลายพี่น้อง ได้อีกเป้งอยู่คือหมากลิ้นจี่เนาะ น้องแพรก็มา
สวัสดีปะลุงคนละขวดซอยเท่าแม่ปะลุงเอ้ย
มาเอาลักหัวเพาะ เห็ดหัวเห็ดสวนพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาเก็บหมากแงวเพาะเนาะแงวป่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
อยู่ป่าอยู่ดงป้าดที่โท
โอ้
น้องแพรกำลังเก็บพี่น้อง ป้าดโท ชิมมึงดูค่ะ หมากแงวกับเป็นหมากแงวกลางพี่น้องเอ้ยบ่สมบ่หวานเนาะ ธรรมดาพอดีกินกับแจ่วพี่น้องเอ้ย
ผสมประหวานปะลุงเลย พอดีกิน
ปลาโทห่อนพี่น้องเอ้ยเหือแตกเหือแตนพี่น้อง
โอ้ย เอาบ่ได้น้ำเฮ้ย
ถ้าว่าต้นมันนี่ก็แบบงามันป่งใหม่พี่น้องเอ้ยมันก็สิมีแมงแคงเนาะ แต่ว่านี่งาแก่งายังมันกับคือว่านะพี่น้องมันก็บ่อยู่มันก็อยู่แต่งาใบอ่อนใบหยังเนาะ บักเอาเป็นงาเป็นงาพี่น้องเอ้ย ตัดเอาเป็นงามันเนาะ มันเดี่ยวมันเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เลยตัดงาตัดกิ่ง ปีหน้าปีหน้ามันก็สิป่งขึ้นมาใหม่แหล้วพี่น้องเอ้ย
แห้งหลายโกกพี่น้องเอ้ย
มันป่งขึ้นมาใหม่เนาะ เอาขึ้นไปเขาก็ฮอนงาฮอนหยังมันพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องหมากมันสิประมาณนี้แหละ ตัดงามันลงมาเลยพี่น้องเอ้ย กกมันก็สูงสูง ลำมันก็แก่งพี่น้องเอ้ย
เอ้า
อู้อู้
แม่ถึงหัวปูน
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ปลายมันพู
บ่ลงซ้ำ
งามันเราตัดลงมาเลยพี่น้อง
บ่ลงก็ยามันกว่าเบิดเอาแล้ว
น้องสันติกะอู้
ไปดีปะลุง
บักงามลงมาก็เก็บพี่น้องเอ้ย ข้างอยู่ในนี้เนาะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ย ง่าเดียวก็เหลือเฟือพี่น้อง บักลงมาง่าเดียวนี่ก็เหลือกะต่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่กับน้องสันติกำลังเก็บอยู่ น้องแพรคนลักฮั้ว แม่น้องเดือนนี่พี่น้องเอ้ย มาตัดลักฮั้วเมือเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะ จักหน่อยก็ฮอดฤดูนาปีพี่น้องเอ้ย หว่านกล้าหว่านมุ้ง เมือกะเกียมเมี้ยนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคอกงัวคอกควาย หาฟืนหาหลัวพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอาหมดพี่น้องเอ้ย ทั้งลักฮั้วทั้งฟืน บักแงวพร้อม บักแงวก็เอาไปบ่เบิด
อันนี้คือลำต้นของมันพี่น้อง อย่างนี้เนาะ โอ้โต
บักลงเอาหมดเด้อ
ป๊าดโธ่ ง่าเดียวก็เก็บบ่เบิดพี่น้องเอ้ย หลายคักแน่อีหลีหลอ ตัดลงมาง่าหนึ่งก็ปัดโธ่พี่น้อง เหลือเฟือ
ได้อยู่เคิ่งรถไถพี่น้องเอ้ย
เฮาตัดลงมาสองง่าพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดพี่น้อง กินหมดบ่
เบิด
น้องสันติ สุดยอดพี่น้องเอ้ย หมากหลายขนาดเนาะ
นี่เอาออกไว้ ถอกไว้นะ
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย หลายกะโพดกะโพ สามง่าเนาะ หากได้เก็บแล้วง่าหนึ่งพี่น้องเอ้ย อีกสองง่าทางนี้ โอ้ย พี่น้อง เต็มอาญะ บักลงมาง่าเท่าขาเท่าแข้งนี่เนาะ แต่ว่าหมากมันดก ป๊าดโธ่พี่น้อง น้องสันติเก็บเอา <laughs> ได้บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย ให้น้องแพรเอาน้ำมาสู่กิน ฮ้อนเอาแฮงพี่น้องเอ้ย ถางป่าออก เฮาก็เก็บเอาแบบซี้แหละพี่น้อง หมากมัน โอ้ย โพดโพหมากแงวพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้อง หมากมัน นี่พี่น้อง ลักษณะหมากมันก็สิเป็นอย่างคือคล้ายหมากลิ้นจี่เนาะ แต่มันก็หน่วยน้อยพี่น้องเอ้ย หมากแงวป่าพี่น้อง โอ้โธ่ เยอะแยะมากมาย หลายอีหลีพี่น้อง สามง่าเหลือเฟือพี่น้องเอ้ย น้องแพร เอาน้ำมาให้กิน เฮาบักลงมาเพราะว่างามันบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ งามันส่ำแข้งนี่ เฮาก็เลยบักลงมา แต่ว่าลำต้นมันก็ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย คือเฮาให้พี่น้องเบิ่งหั้นแหละ ลำมันก็ขึ้นไปสูงสูง เอาขึ้นไปเฮาก็เลยบักลงมาจักสามง่าพี่น้อง หมากดกดกพี่น้องเอ้ย อ๋อ โต น้องๆ สติ สุดยอดเลย อันเอ้ยอุ้ยเพิ่นว่า ให้บอกให้บักลงมาเพิ่นว่า เก็บให้มันหมดเด้อเพิ่นว่า <laughs> อ๋อ โธ่ พวงใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง ปีหน้าเฮาก็มาเจาะเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย มันป่งยอดป่งหยังขึ้น มันก็สิเป็นหมากอีก ก็เอาอีกเนาะ น้องสันติ ขนาดว่าบักลงมาสามง่าได้นี่พี่น้องเอ้ย ทางหน้าง่าหนึ่ง ทางนี้สอง ยังหลายปานนี้ พี้ ทางนี้แฮงดกพี่น้องเอ้ย โอ้
เต็มแน่ใส่เลยปะลุงเอ้ย
โอ้ย เฒ่าแม่มันก็มาเก็บพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ธรรมดาเลยอันนี้ ได้สิเอาเมือเบิดอันนี้
โพดโพหมู่หมากแตงพี่น้องเอ้ย
โพดโพแท้อันนี้ฮะ
หลายบักคักเนาะ
โพดสีอลอ เป็นมีผู้ชุมชูอยู่พี่น้องเอ้ย ยายก็เก็บไปเก็บมาก็อยากเป็นวิน <laughs> หลายโพด
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีเบิร์ดสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกับบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย มาหาของป่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวป่าพี่น้องเอ้ย เที่ยวป่าเที่ยวดงบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
อ้าวโธ่พี่น้องเอ้ย
ขนาดว่าบักลงมาสามง่าได้นี่พี่น้องเอ้ย จักสิเก็บเบิดหรือบ่ แต่อย่างไรก็ต้องพยายามเอาให้เบิดพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เบิดก็มื้ออื่นนี่เอาอีกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่ได้ยอมแหละมื้อนี้ เอามาบักลงมา อันตัดลงมาให้เลยนี่
บักลงมาสามง่า เพราะว่ามันสูงพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยบักลงมาหลายเนี่ย คันแม่นว่าต้นมันต่ำ เขาเจ้า คันว่ามีคนเห็นเขาเจ้าก็เอาเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าต้นมันสูง ก็เลยบักลงมาเลยสามง่า ย่านบัดแล้วอยากได้ผัดขึ้นเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตัดลงมาหลายเนี่ย น้อยหนึ่ง โอ้โต หมากบ่เว้าเลยพี่น้องเอ้ย
หมากที่ลูกโพดโพพี่น้องเอ้ย
โอ้
เก็บผลไปเท่าใดก็บ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
แดงจั๊วะพี่น้อง แต่ว่าหมากแงวป่านี่พั่วมันสิบ่ยาวเนาะ
แม่นแล้ว
พั่วมันสิบ่ยาว มันสิมีใบติดเนี่ย
แหงนขึ้นแหงนลงก็อยากเป็นวินพี่น้องเอ้ย เห็นหมากแงวหลายก็อยากเป็นวินแหละ เก็บบ่ทันได้แล้วก็ได้
จักฮอดโตสิเอา
ย่างหลบไปหลบมาอยู่ บ่จักฮอดโตสิเอาพี่น้องเอ้ย โพดโพว่าหมากแงวอันนี้
ต้นมันอยากมีมดพี่น้องเอ้ย ก็เลยตัดลงมาเลย บ่ได้อันนั้น มดคัน
เอ้า มีหนามอีกเลย
ต้นมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอก สิประมาณส่ำตุกน้ำเนาะ ตุกน้ำ 20 ลิตร เอาขึ้นไป
โอ้โต อันนี้นี่ ตัดเอาเป็นหนาโลดน้ำเอ้ย
นี่พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย หมากแงวทั้งนั้นเลย
เอาก็บ่ถึง
พี่มาเอาทาง โอ้โธ่ หลายคักอหลีอหลอพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย อ้าวเจ้า
โอ้โธ่ เอาเดี๋ยวสิวัดไว้
เอาบักลงมาสองหง่าพี่น้องเอ้ย สองหง่าใหญ่ๆ เนาะ มีแข้ง มีแข้งพี่น้องเอ้ย สาม ทางนี้สองหง่า ทางหน้าหง่าหนึ่งเป็นสามหง่าพี่น้อง
มาเอาลูก
หัวดกกุดโพดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ โต เก็บจนบ่หวาดบ่ไหวเท่าแม่วะ
บ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย จักสิเอาตัวใดตัวอย่างนี่ค่ะ ปืดเบิ่งตัวใดก็คืองามเบิด
ตัวนี้แฮงเป็นพวกคักอีหลีพี่น้อง อ๋อ ตัวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นี่ทางนี้ก็
ทางนี้ก็พี่น้อง
หลายคักพี่น้องเอ้ย
ไปลัง โอ้ย
หมากมัน
โอ้ ตะทางในให้บอกว่าพี่น้องเอ้ย
กินก่อนพี่น้องเอ้ย แจ่ว มาเด้อพี่น้องแซ่บ
สดๆ ปะลุงเอ้ย
สดๆ จากต้นเลย
ตะสติก็บ่ตาย ยืนกินอีก
แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ หมากแงวสดๆ ใหม่ๆ จากต้นพี่น้อง หลายขนาดเลย นี่
หลานแพรก็ยังไปแบกละขัวพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้มากิน <laughs> ยายบ่พาวเก็บเป็นตากล้องให้บ่ตายก่อน โอ้ย ช่วงที่แซ่บ
จ้ำแจ่วคักๆ พี่น้อง
สิเอาเป็นหง่าเป็นหง่าโลดล่ะ
นวลขาวๆ พี่น้อง จ้ำคุยเจียว มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินหมากแงวยั่วๆ สามง่าเกินคาดพี่น้อง
แต่ง่าเดียวก็ยัง
บ่ไหว
แต่ง่าเดียวก็ยังเกินคาดพี่น้องเอ้ย ได้ช่องกระสอบง่าเดียว พิลึกพิลึกพิลึก โพดโพว่าหมากแงว ตาเฮาบักลงมาไปสิกะ มันสิเป็นเงาะขึ้นพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นเงาะขึ้น มันก็กกมันหลายขึ้นพี่น้อง ปีหน้าปีในมันก็เป็นอีก 2 ปี 3 ปีมันก็ลูกกกน้อยมันป่งขึ้น โว้ย บ่ได้อึดได้อยากพี่น้องเอ้ย อยู่ในดงในป่า มีทั้งหมากแงว มีทั้งหมากไผ่ มีทั้งขนุน หมากขนุนก็เยอะแยะ บ่มีไผเอาก็เน่ากอง
แซ่บพี่น้อง เถอะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิได้พากันเมือเลยพี่น้อง ได้พอเลยเนาะ อย่างพี่น้องเอ้ย เป็นพื้นเป็นรั้วเป็นไม้ฮั้วแน่พี่น้องเอ้ย หลักฮั้วแน่ หมากแงวเนาะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสมมาพาควรเนาะ บ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง